รุ่นที่สมิธรุ่นที่ไม่มีน็อตนะที่ใส่นี่ ใส่หลังเขาใส่สปริงเข้าไปก่อนนะครับ มันจะอยู่อย่างลักษณะนี้ แล้วก็เอาตัวริมตรงนี้ให้อยู่ตรงกับ taper ตรงนี้ มันจะทำให้แล้วง้างนิดเดียวนะครับ ง้างแค่พอเข้าไปได้ อย่างง้างเยอะนะง้างเยอะหักนะครับ แล้วค่อยดันด้ามขึ้นไป ดันด้ามขึ้นไปปุ๊บนี่ดูสปริงด้วยถ้ามันลงถ้ามันเข้าไปอยู่ในที่ล็อกมันจะใส่ได้เลย เนี่ยแล้วก็ค่อยดันขึ้นไปนะครับ ดันเข้าไปปุ๊บ เนี่ย มันจะเข้าล็อกมันเลย แล้วทีนี้ก็มาใส่สลัก ใส่สลักนี้ก็ส่งปลายหน่อยเพราะว่าข้างนี้ มันยังไม่ถึงเท่าไหร่ ใส่สลักให้มันเท่าๆกันสองข้าง เรียบร้อยครับ ปกติทุกอย่าง